สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฟุยุทำครัวพังนะคะแล้ววันนี้ที่จะทำก็คือเมนูง่ายๆนะคะ คืออ่าหมูสามชั้น ผัดพริกกระเทียม หรือหมูสามชั้นผัดกระเทียมพริกเออ อย่างแรกเลยนะ ก็คือวัตถุดิบหมูกระเทียมแล้วก็พริกรอสักครู่แป๊บนึงนะขอไปค้นของในตู้เย็นแป๊บงำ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 อ่า โอเคนะคะสิ่งที่เราได้เพิ่มมานั่นคือ เราได้ไส้กรอกเพิ่มมาสองแท่งดุนเออเออสองสองสองอันสิ่งที่เราจะทำต่อไปนี้นั่นก็คือนะคะนี่ฮะนี่เรามีมีดมหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่ด้วยเป็นไงนี่เราก็จะหั่นหั่นสับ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 ให้หมดนะคะนะทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะกับการที่เอ่อฟุยุหั่นทุกอย่างรวมกันนะเพราะบ้านฟุยุมีเขียงเดียวนะคะอ่าหมูของเราเองนะคะทำไมถึงเอาหมูลงก่อนทำไมถึงไม่เอากระเทียมหรือว่าเอาพริกไปก่อนจะได้หอมๆใช่ไหมฮะเวลาเราใส่เครื่องปรุงหรือว่าใส่อะไรมากเกินไปเราอาจจะแบบเอ้ยสุกแล้วมั้งแล้วก็ไปกินนะคะเพราะฉะนั้นอันตรายมากเลยนะทำให้หมูสุกก่อนนะคะ นี่นะคะพอหมูสุกแล้วนะคะ ก็ใส่นี่เลยพริกกระเทียมนะคะ ทีนี้เราก็คั่วคั่วไปเลย อยากให้หอมขนาดไหนก็คั่วพริกคั่วกระเทียมไปเลย ตรงนี้แหละเสร็จแล้วนะคะ เอาไส้กรอกมาใส่นะคะปรุงรสในสิ่งที่เราชอบนะคะ เราติดน้ำมันหอยนั่นเองไม่ว่าจะต้มผัดแกงทอดอะไรนะคะสรรหาใส่น้ำมันหอยไปหมดทุกอย่างนะ เท่ากับอร่อยนะคะ เออนะคะ ใส่น้ำปลานิดนึงนะคะเขาเรียกว่าอะไรอะซอสปรุงรสนะคะฝาเขียวนะคะ แล้วก็น้ำตาลแล้วก็พริกไทยจำนวนมากนะคะ เสร็จแล้วขึ้นจานนะคะนี่ทุกคนไม่ต้องถามถึงสูตรนะเพราะแม่ไม่มีอยู่แล้วนะคะ ทุกอย่างใส่ด้วยจิตใจอันบริสุทธิ์ของฟุยุเองนะคะแดกได้ก็แดกแดกไม่ได้ก็ไม่ต้องแดกนะคะ